มี่นพิตี่ถือแก้วพี่นพิตี่ถือคุณมือไม่ต้องทับอะไรเลยควยหลังแน่เดียวฮะกทิกากีอยู่ว่าถ้าดื่มหมดขวดแล้วต้องกดขวดด้วยนะคะถ้าม